โอกาส 100% ที่จะได้รับแมว Uber มาถึงอีกแล้วนะฮะ วันนี้เป็นการการันตีนะครับ เปิด Uber ได้ 1 ตัวในการเปิดต่อเนื่องนะฮะ ซึ่งแพ็คที่จะเปิดวันนี้ ไม่ใช่แพ็คอีเวนต์นะฮะ ผมจะมาเปิดแพ็คนี้เนโกลูกะนะฮะ ผมยังมีไม่ครบ แล้วก็มีตัวใหม่มาด้วย เป็นเกมเปิดแมวนะฮะ ไม่ได้เป็นเกมสู้นะครับ <laughs> เก็บ unit ก่อน คือผมเล่นแต่เกมฟาร์มอ่ะ มันต้องฟาร์มเกือบทุกเกมเลย ตอนที่เริ่มเล่นก็ไม่ได้คิดไงว่ามันต้องฟาร์มอะไรเยอะแยะ อยากลองเล่นดู แต่พอเล่นไปแล้วมันต้องฟาร์มมันก็เลี่ยงไม่ได้อยู่ไหนเนี่ย ลูกะ อยู่ข้างหลังมั้ง อันนี้เป็นร่างผู้หญิงที่เป็นแพ็ค summer นะครับ ในแพ็คเมื่อกี้ไม่น่าจะมีนะ มีอันนี้ตัวหนึ่งแล้วก็มีลูฟี่นะฮะ1มีชิชิรัน2มี มิสติกัน3มี3ตัวฮะ เอาละแมวประหลาดนะฮะวันนี้แพ็คลูกะตัวไหนก็ได้นะครับที่ไม่ซ้ำเดิม แล้วก็เป็นตัวที่อยู่ในแพ็คนี้นะ อย่าไปออกแพ็คอื่น ตัว Legend Rare เรามีแล้ว ถ้าเกิดซ้ำก็ต้องละลายนะฮะ Legend Rare จอกหรือเปล่าก็ไม่รู้ มาครับ10แถม1การันตี1ตัว ใครจะมารอบแรก อย่าซ้ำเป็นพอ อ่าฮะ โอ้ ตัวใหม่ ชื่ออะไร ฟูริลูกะฟูริลูกานะฮะ ตัวผมยาวตัวใหม่ตัวใหม่ ไม่ใช่การันตีใช่ไหมเมื่อกี้ เพราะว่าการันตีมันจะอยู่ตอนท้าย ส่วนใหญ่มันจะอยู่ตอนท้าย ยังมาได้อีกหนึ่ง ยังมาได้อีกหนึ่ง โอ้โอโนบิ ไม่ใช่โนบิตัวแขนยาวขายาว อ๋อโนบิถูกแล้ว ละลายไปโอเค ฟูริลูกะ ไม่แน่ใจว่านี่เป็นแมวหรือเปล่าคือแบบว่าผมไฟลุกนั่นมัน ซุปเปอร์ไซย่าใช่ไหมใช่เลย อ่าฮะ ส่วนโนบินะฮะ ละลายเป็น NP ดูก่อนซิว่าตัวนี้สู้อะไรได้นะฮะ เผื่อจะได้เอามาใช้ตอนนี้เนี่ยคือไปลุยด่านที่เป็นเอเลี่ยนอยู่นะครับ chapter 3ผมเล่นอยู่นะ แต่ว่าเล่นนอกรอบนะเพราะว่าด่านมันเป็นด่านที่แบบเล่นไปเรื่อยๆแต่ก็ยากอยู่ คือผมพยายามจะเล่นเนื้อเรื่องหลักให้จบนะฮะเพราะว่าแมวเราจะได้เก่งขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีผลเป็นอย่างมากถ้าเราเล่นตรงนู้นผ่านแล้วก็เก็บหีบสมบัติได้ทุกด่านนะครับมันจะเป็นการ boost พลังค่อนข้างเยอะเลย ซึ่งต้องเล่นให้ผ่านก่อน ตัวนี้ไม่มีเขียนเอาไว้ต้องไปดูตรงนู้น มากลายร่าง2ก่อน อ๋อนี่ มีร่างวิวัฒนาการไหม ไม่มีร่างกายนะฮะอ่ะ30ไปเลย โอเค ไม่มีเขียนอะไรไว้นะฮะ มีแต่คำว่าเดี่ยวเดี่ยวคือจะมีเฉพาะศัตรูที่อยู่ในระยะเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่จะโดนการโจมตีของ unit นี้ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนด้วยนะแสดงว่าตีแรงมากๆแต่ว่าโดนแค่ตัวเดียวที่อยู่ในระยะโจมตีเท่านั้น โอ้โหอย่างเท่ ผมชี้โจมตีเป็นพื้นที่ทะลุและทะลวง barrier 100% โอ้ตีเกราะพังเลยฮะอ๋อพอร่างกายแล้วมีอันนี้ ตีเกราะพังนะครับแล้วก็ทะลุโล่ ทะลุโล่ทะลุ barrier นะครับ สร้าง damage มหาศาลโจมตีเป็นพื้นที่แสดงว่าตอนตัวเล็กนี่คือเอาไว้สแปมได้ใช่ไหมราคาเท่าไหร่ดูก่อน น่าจะเป็นตัวที่เอาไว้ใช้แบบสแปมได้นะฮะ ตอนตัวเล็กราคาโอ้ไม่ใช่ครับ 4,500 เท่ากัน แต่ตอนตัวเล็กคือโจมตีแบบไม่มีอะไรเลย แล้วโดนแค่ตัวเดียวด้วย พอตอนโตคือตีเกราะพังตี barrier พังโจมตีเป็นพื้นที่ไม่ใช่โดนแค่ตัวเดียวนะครับ ฟูซิลันพาสลัน มาด่านนี้ดูหน่อย ปลดล็อกแมวที่เรายังไม่มีนะฮะ มาลองดูซิ ศัตรูเป็นเลสหรอด่านนี้ด่านไม่ไกลนะครับใกล้ๆ แปรเบอร์เกอร์ทุบหน่อยทีเดียวบิน ผมอัพแล้วนะตัวนี้ทำให้ตีติด wave นะฮะ มา <laughs> ผมยาวมาก ดูสิ โจมตียังไงโอ้เพื่อนบังอะ ไม่ส่งมาก็ไม่ได้ เอาผมฟาด knockback ด้วย ไม่มีเอฟเฟกต์อะผมฟาดอย่างเดียว แต่ผมยาวมากผมสวย บอสเรียงเมื่อกี้ นี่บอสของแท้นี่ มา คิงคองคิงคอง ยืนเกรงผมอยู่ cooldown นานเหมือนกันฮะ กว่าจะโจมตี ยืนเล็งอยู่นานเลย แต่เหมือนเขาไม่ knockback เลยอะ โคนอสไปแล้วฮะโดนไหมเนี่ยเหมือนเขาจะไม่โดนนะ ยืนอยู่ไกลเหมือนกัน ผมยังไม่เห็นเขา knockback เลยนะฮะเจ้าฟูจิรันเนี่ย เนี่ย cooldown นานฮะการโจมตีคือยืนโกรธก่อนยืนเกรงก่อนแล้วก็เตรียมตัวฟาด รวมพลังนาน แต่เหมือนจะน่าจะโจมตีไกลมั้งก็เลยไม่โดน damage จากศัตรูนะฮะผมยังไม่เห็นเขา knockback เลยนะครับ เอาไม่ได้เหรอเมื่อกี้ ไม่ได้การันตีเหรอด่านเมื่อกี้ ด่านเดียวกันแต่ว่ายากขึ้น เมื่อกี้ไม่ได้การันตี เลยไม่ได้ อ่ะมา ลุย อันนี้ตีเป็นคลื่นโอ้ ตีเป็นคลื่นเขาแพ้คลื่นไหมตัวนี้ ตีถี่เลย ไม่เป็นไรมีแคสซี่อยู่ รับคลื่นไหม น่าจะรับนะคลื่นฟาดไป ไกลกว่าครับ ระยะเราไกลกว่าเกรงก่อน ตีไกลมากเลยอ่ะ อ๋อโอ้โหทีเดียวบินเลย What <laughs> โอ้แล้ว cooldown นานด้วยนะ เอาหน้าคนมาโอเค มาแคสซี่จัดการเลย เรียบร้อย หน้าคนก็ไม่ใช่ปัญหา บินไปแล้วเรียบร้อย โอ้ cooldown นานมากฮะ แคสซี่ออกมาทีหลังนะครับอันนี้ยังเพิ่งมานิดเดียวเอง โอ้ของจริงเพิ่งมาแคสซี่จัดการเลยไม่ต้องห่วง บินไปแล้วโคล่าเดี๋ยวน้องหมา เฮ้ยติดคลื่นด้วยเหรอน้องหมา มี wave ด้วย แต่ว่าแคสซี่คือ wave ทำอะไรไม่ได้นะฮะ สบาย เรียบร้อย อ่ะเรียบร้อยได้แมวแล้ว เป็นตัวเจาะเกราะเป็นหลัก คือเจาะเกราะให้เพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนทำ damage เพราะว่าเขาเลือดน้อยมาก เลือดน้อยมากๆหวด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 ให้หมดหวดให้หมดมา ให้หมดเลยแคสซี่มาด้วย อัดไปอัดไป มองไม่เห็นเลยฮะโอ้โหสองตัวเลยเหรอ ตัวแรกบินไปแล้วเหลือตัวสีขาว มีหมูป่ามาอีกตัวหนึ่งตีเร็วแฮะ หวด สายตีแรงอยู่แล้วสองตัวลูฟี่กับอันนี้นะฮะพิชิรัน โอ้โหช้างไม่ knockback เลย ช้างไม่ knockback เลย หวดไปอีกเรียบร้อยสบาย เป็นตัวเจาะเกราะครับ เอาไปลุยไม่ได้ ต้องเลือกใช้ด่านที่แบบมีเกราะเยอะๆเจาะเกราะไปก่อน ตัวเขาบางมาก โดนทีเดียวบินน่ะ สู้อะไรไม่ได้ อ่ะโอเค คลิปนี้ประมาณนี้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ